เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ฉันยนทุกยามเย็น พักในร่มเงาไม้เอ็น ฉันมองเห็นนกบินกลับรัง ตะวันใกล้จะ ลับแล้ว เห็นเรือเจ้าอยู่ริมฝั่ง เฝ้าแต่ครวญ แต่ครวญหาน้ำตาหลั่งจึงร้องสั่งอะไร เฝ้าแต่ครวญสั่งคำแม้เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที ตะวันเมื่อจม แผ่นน้ำสายชนงามดังกำมะหยี่ โอ้ว่าดาว ว่าดาวดวงนี้แสงพันลิบรี คงริบรีเช่น เรา เฝ้าแต่ครวญสั่งคำแม้เรือลอยลำไป พบคนที่